สวัสดีค่ะ พบกับน้องแป้งอยู่ที่หน้าด่านพรมแดนแม่สายนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องแป้งจะมาถ่ายบรรยากาศหลังน้ำท่วมไปประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบตอนนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วนะคะ ทุกคนนี่เดือนกว่าแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวน้องแป้งให้ดู นี่เขาต้องล้าง เพราะว่าร้านบริเวณตรงนี้เนี่ยทุกคนจำได้ไหมตอนที่น้องแป้งมาถ่ายคลิปแบบเป็นขี้โคลนหมด คือแบบว่าไม่มีอะไรเลย อันนี้หลังจากหนึ่งเดือนนะคะ โอ้สะอาดเกลี้ยงเลยดูดิ โอ้สุดยอดอะ วิน้ำลดไปบ้างแล้วนะ อ๋อชุมชนนี่ก็เข้าได้แล้วค่ะ ดูดิถุงทรายนี่มากองตรงนี้หมดเลย ป้าโธ่อันนี้เป็นร่องรอยหลังจากน้ำท่วมนะคะ ผ่านมาเดือนกว่าแล้วค่ะ ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องแป้งยังไม่กลับบ้านเนี่ย ตรงเนี้ยดูดิเข้าไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เดินไปมาได้แล้วนะคะ เราเดินไปดูได้ค่ะ นี่ที่เรา ที่เราเคยไปนั่นไงที่เราเคยเคยถ่ายเจอ เอฟ ซี ตอนตอนนี้ดูดิราวเด็กเนี่ยไม่เห็นแล้วค่ะ โอ้โหดูละอองทราย ขี้โคลนเศษขยะมาหมดเลยนะคะก็นี่ถือว่าดีไปแบบระดับหนึ่งมากๆแล้วให้ทุกคนดูตรงนี้มันจะเป็นห้องแถวนะคะ มาเราไปดูกัน จุดตรงนี้เลยนะคะที่หัวน้ำที่น้ำทะลักเข้าไปในชุมชนเกาะทรายแล้วก็ชุมชนหลายกลุ่มชุมชนอยู่นะคะที่เข้าไปในตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปไม่ได้เลยค่ะก็คือ หนักที่สุดหนักที่สุดเลยนะคะจุดตรงนี้เลยค่ะ โอ้โหตอนนั้นที่เราเห็นแมคโครยกถุงทรายใช่ไหมเราดูมันเหมือนจะ เล็กๆนะไม่ใช่ค่ะดูใหญ่มากเลยดูถุงทรายนี่ ป้าโธ นี่มันจะเป็นภูเขากองทรายไปแล้ว อ๋อเจ้าหน้าที่ก็ยังมาดูเรื่อยๆจนกว่าจะกลับมาฟื้นฟูเป็นเหมือนเดิมนะคะ โอ้ นี่มันจะเป็นหัวน้ำเลยอะโอ้ดูดูกล่องทรายนี่มันจะเป็นภูเขาไปแล้วให้ดูให้ดูแบบ อันนี้มันจะเป็นร้านเสื้อเสื้อผ้าหรือเปล่าคะ ระวังลื่นนะคะ อ๋อ โอ้โห ไม่ดีแล้วอะ ทำไมน้ำมันออกบดบดบดอย่างนั้นนะ เป็นท่อหรือเปล่าคะ เราเดินไปดูตรงนั้นเดินไปดูในซอยนั้นนิดนึงได้ไหม โหลื่นเนาะ ตอนมานี่ตรงนี้น่าจะมิดหมดเลยอะดูสิ ลึกมากๆโอ้ นี่ผ่านมาหนึ่งเดือนเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าจะกลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นร้านอาหารนะ เชี่ยวแรงๆก็คือกลุ่มก่อทรายกับไม้ลุงขุนนะคะ ทุกคนที่นี่เลยค่ะที่น้ำมันเข้าไป ไป โอ้โห สภาพ โอ้โห อันนี้ดินมันอุดตันหมดแล้วอะมันเหลือแค่ตรงกลาง อันนี้มันจะเป็นเส้นทางไง ฝั่งนู้นจะเป็นสายลมจอย ที่นี่จะเป็นสะพานข้ามนะคะ ทุกคน ฝั่งนู้นก็คือเป็นฝั่งเมียนมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดินข้ามกันเอานะคะ คือตามร้านต่างๆที่นี่นะคะ ทุกคนก่อนหน้านี้นี่คือเราเดินมาไม่ได้เลยนะคะ มันจะเป็นขี้โคลนแล้วก็ลื่นมากเลย ร้านก็คือต้องปิดแต่ผ่านมาหนึ่งเดือนนะคะ กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ ทุกคนดูดิ ดูสะอาดขึ้นมามากเลย นะคะ โอ้ไวมาก นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาได้แล้วนะคะ เริ่มมาชมตรงสะพานมิตรภาพนะคะ เหนือสุดแดนสยามประเทศไทยนั่นเองนะคะ อ่า ค่ะ จุดตรงนี้ก็ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ ทุกคนเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ก็มาเคลียร์อยู่ค่ะ ให้ทุกคนดูค่ะ ขี้ดินยังหนาอยู่นะคะ นี่คือผ่านมาหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ทุกคนจุดที่มันหนักๆก็พอเบาลงพอบางลงแล้วนะคะ นี่ก็ค่อยๆเคลียร์ไปอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นสภาพหลัง หลังที่มาผ่านมาหนึ่งเดือนเนี่ยแหละค่ะ ห้องแถวจุดตรงนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดได้ เพราะว่าต้องเคลียร์ดินนะคะ ดูดิ ถ้ามันเป็นใต้ถุนแบบเนี้ย มันขี้โคลนมันจะไป โอ้โห ดูมีมีระวังลื่นนะคะเนี่ย ดูจุดตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็นจุดจอดรถนะคะ มันเป็นห้องแถว โอ้โห จุดที่นี่หนักมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ ยังไม่สามารถไปมาได้นะคะ หนักมากเลยอ่ะ แต่ก็ถือว่าบางลงไปมากๆแล้วนะคะ หนักมากเลย อันนี้จะเป็นซอยเหมืองแดงค่ะ ทุกคนก็ เริ่มเคลียร์ได้ พอสมควรมากๆแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเหลือฝุ่นน้อยๆ ฝุ่นเยอะอยู่นะคะ ไม่น้อยแล้วค่ะ เพราะว่ามันขี้โคลนมันเยอะจนกลายเป็นละอองฝุ่นเนี่ยแหละค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ยังดูแลความปลอดภัยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรนะคะ จุดตรงนี้จะเป็นซอยถนนแม่ลุงขนนะคะ ทุกคนก็ยังหนักมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ โอ้ อันนี้เข้าไปได้ไหมคะ ไม้ลุงขน อุ้ยร้านกาแฟที่เราเคยมานั่ง อุ้ยตอนนี้ยังไม่ยังเปิดไม่ได้นะคะ โอ้ นี่ท่ออันตรายนะคะเนี่ย จุดตรงนี้จะเป็นชุมชนอะไรคะ เทศบาลตำบลแม่สายค่ะ โอ้ รถเก็บขยะขี้โคลน โอ้บ้านนี้หนักมาก โอ้โห นี่หลังคานี่ล้มหมดเลย ให้ทุกคนดูนะคะร่องรอยนะคะ ขี้โคลนยังหนักอยู่เลยอะดู อันนี้ยังไม่ขยับไปไหนเลยอะ โอ้ โอ้ ไปได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ อันนี้ก็ยังหนักเลยอะ อุ๊ย ในซอยนี่หนักมาก ถ้าเป็นบ้านเตี้ยๆแบบนี้คือแบบหนักมากเลยนะ อันนี้มันจะเป็นห้องแถวนะคะทุกคน ถ้า บางหลังที่ไม่ใช่สองชั้นเนี่ย เก็บของไม่ทันแน่ๆเลย ถ้าเป็นบ้านหลังเนี้ยน่าจะแบบพอเก็บขึ้นข้างบนได้อยู่นะคะ แต่มันน้ำมันมาเนี่ย มันคือแบบ
นะคะ แล้วก็จะได้บริโภคนะคะ ซึ่ง
อ๋อ นี่เป็นบ้านพ่อมนตรี
ข้าวสารนะคะแห้ง
โอ้ นี่ชาวบ้านไปอบรมอะไรคะข้างใน
แล้วกันได้ สำหรับในถุงยังชีพนะคะก็จะมีข้าวสาร
อ๋อ แจกข้าวสาร โอ้ อันนี้ติดตรงวัด เออ เจ้าหน้าที่มาแจกของใช่ไหมคะเนี่ย อันนี้จะเป็นซอยที่เรามาแจกของครั้งก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะที่วัดนี้ หุยตอนนั้นคือหนักมาก เรานั่งรถกระบะมานะคะ อุ้ย ไม่ไป คนลื่น อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่กำลังเคลียร์นะคะ นี่ค่ะโอ้ดินหนักเลย คนดู โอ้ยดูดู รถใหญ่มากเลยเนาะ สุดยอด โอ้ยนี่ขุดมาอย่างเงี้ย กระจกรถนี่เป็นขี้โคลนหมดเลยอะดู อันนี้อันนี้จะเป็นเครื่องดูดนะคะดูทุกคนอันนี้ มันเป็นเหมือนเครื่องสูบน้ำอย่างเงี้ยเหรอแต่อันนี้มาสูบขี้โคลนแทนนะคะ สุดยอด เครื่องใหญ่มาก พี่ๆทหารก็มาทำงานกันเป็นทีมเลยนะคะ ช่วยกันมากเลย วันที่เรามาแจกของนะคะทุกคนเราก็จะเข้ามาในซอยนี้เลยนะคะตอนนั้นหนักมากๆเลยนะคะทุกคน คือถนนนี้ไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใส่รองเท้าธรรมดาเนี่ยมีลื่นค่ะตอนนั้นเนี่ยตอนตอนนั้นต้องใส่รองเท้าบูทอย่างเดียวนะคะ
เราจะมาแจกถุงยางชีพที่นี่
เออแจกถุงยางชีพที่บ้านพ่อมนตรีนี่ไง
ต่างเนี่ย
โอ้นี่จะเป็นอาคารอะไรคะนี่ สำนัก อ๋อ โรงเรียนชุมชนไม้บ้านไม้ลุงขุนค่ะ โอ้โห อ๋อ ที่นี่ที่พี่พี่เขาแจกน้ำแดงเราไง ร้านนี้เลย โอ้ย รถใหญ่มา โอ้ บางบ้านนะคะ ก็จะมีรถแมคโครเล็กเข้าไปอยู่ค่ะ นี่ก็ทะลุซอยเหมืองแดงแล้วนะคะ อันนี้ยังซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่หรือเปล่านะคะ วิทยาลัย อะไรนะคะเนี่ย นครพิจิตร อ๋อ อ๋อ นี่ไงเครื่องมือ โอ้ อันนี้จะเป็นรถพี่ทหารกำลังเข้ามานะคะ อันนี้ค่ะ มาช่วยงาน มาช่วยกันเป็นทีมนะคะ จะได้ฟื้นฟูเร็วๆค่ะ จุดตรงนี้ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลรถความปลอดภัยอยู่นะคะ นี่รถพี่ทหารมาอีกแล้ว จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลย เราตรงไปค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อันนี้จะเป็นอะไรคะเนี่ย อิเล็กทรอนิกส์ เอ้ย จะบิวตี้แม่สาย ผิดไปแล้ว ตอนนี้น้องแป้งก็จะเข้าไปดูในวัดนะคะ คือในวัดบริเวณที่มีสถานที่กว้างๆเนี่ย ก็จะแบบเอามอเตอร์ไซค์มาซ่อม หรือว่าเอาเครื่องไฟฟ้ามาซ่อมนะคะ เป็นพี่ๆจิตอาสามาลงมือซ่อมอย่างเงี้ยค่ะ นี่ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะ โอ้โห เยอะมากเลยอะ โอ้ อุปกรณ์ โอ้โห ป้าโทษดูทุกคนนี่มันเต็มหน้าวัดไปหมดเลยอะ อือหือ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะ ตู้เย็น มันเป็นเครื่องแอร์แบบพัดลมอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ หนักมากเลย แต่ดีที่แบบว่าแดดมาแล้วนะคะ โอ้ ตู้เย็นเครื่องไฟฟ้านี่เยอะมากๆเลยนะคะ มอเตอร์ไซค์เหลือน้อยแล้วค่ะ มอเตอร์ไซค์เหลือน้อยแล้ว โอ้โห สุดยอด ทำไมมันเยอะขนาดนี้ คือในวัดนี้นะคะ วันนั้นก็หนักมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือเข้ามาไม่ได้เลย นี่ผ่านมาหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะคะ อันนี้รอบๆกำแพงนี่คือแบบมีแต่ขี้โคลนค่ะ โอ้โห ดูร้านค้าห้องแถวนี้นะคะ ยังต้องปิดทำความสะอาดเก็บกวาดอีกนานนะคะเนี่ย โอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะ
แล้วแต่คน
อือหือ ดูกำแพงนี่ โอ้ยบ้านนี้ยังสร้างใหม่อยู่เลยอะดูคงคิดหนักแล้วอะ ดูประตูนี่พังเลยนะคะ โอ้กำแพงนี่น่าจะมิดเลยอะดู โอ้จุดตรงนี้ก็หนักมากเลยนะคะ อันนี้มันจะไปทะลุตรงที่หน้าด่านเมื่อกี้ไง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอะ
ตลาดไม่ลงก่อน
เออ ตลาดไม้ลุงขนอะ โอ้โห ในนี้ก็หนักมาก โอ้โห ประตูล้ม โอ้โห อ้า น่าจะไปไม่ได้แล้วอ่ะ ดู ไม้ลุงหนซอยสามทับสองนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังลื่นอยู่นี่ขนาดฝนไม่ตกแล้วนะ
วันนั้นเรามานี่
หืม
มาแจกของอะไรที่นี่ตอนนี้
อ๋อนี่มาแจกของใช่ไหมคะ
วันนั้นเรามาแจกของตอนนี้
อ๋อ วันนั้นที่เรามาแจกของก็จุดหนักๆ จุดตรงนี้เลยค่ะ หลายซอยมากๆ ตอนนั้นที่เรามาแจกของนะคะ โอ้นี่หนักมากเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นคลองที่น้ำท่วม อ๋อ ลูกอมไม่โห เอาไหมข้าวอ่ะ เขาแจกฟรีเลยนั่นน่ะ ลูกอมเนี่ยเป็นของกินอย่างเงี้ย แต่ข้างในมันน่ะดีนะคะ ทุกคน เพียงแต่ข้างนอกมันน่ะ มัน มันเปื้อน เปื้อนอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ให้ทุกคนดูห้องแถวแต่ละห้องนะคะ
ที่ทหารที่ทหาร
โอ้พี่ฐาน กำลังอบรมกัน กองทัพบกนะคะ
ตรงนี้จะเป็นตลาดไม้ลุงพลที่
เออตอนนี้ตลาดไม้ลุง จุดจุดตรงนี้จะเป็นตลาดไม้ลุงโขนที่น้องแป้งเคยมาซื้อมะนาวกับแม่ค้าพม่า เออจุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วเขียงหมูหายไปไหนแล้วเนาะ น้องแป้งโอ้มันจะอยู่ตรงนี้แหละเขียงหมูอ่ะ
ในบ้านเขาอ่ะประตูอ่ะพังเละหมด
โอ้
พังเละ
ประตูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเนี้ยมันเสียหายไปหมดเลยค่ะตอนนี้
ขนาดเป็นเหล็กนะฉีกหมดเลย
เออขนาดเป็นเหล็กนะคะเนี่ยมันขาดหมดเลยค่ะทุกคนนี่ดูรถแมคโครน่ารักจัง เล็กๆอันนี้ต้องเข้าในซอยอย่างเช่นในบ้านนี้ก็น่าจะเข้าได้นะคะเนี่ย
ไป
ห้องแถวจุดตรงนี้นะคะทุกคนดูค่ะหนักมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าเจ้าของอ่ะอยู่ไปไปอยู่ไหนแล้วนะคะ คือดูดิบางบางพื้นที่อ่ะเจ้าของยังไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงนอกจากรถเจ้าหน้าที่จะต้องมาเคลียร์ให้เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่แรงรถหรือว่าแรงที่มันเป็นรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็คือเอาไม่ได้นะคะจะแรงคนอย่างเดียวไม่ไหวนะคะบางพื้นที่นะคะให้ดูให้ดูเขากำลังเอารถขึ้น รถหกล้อรถหกล้อกำลังเอารถอันนี้ขึ้น โอ้สุดยอดดูสิ น่าจะพักเที่ยงค่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้พี่ๆอยู่ข้างใน เก่งมาก โอ้โห โอ้ขึ้นได้แบบนั้นเลยอะ โอ้ ไม่ทันแล้ว ร่วมด้วยช่วยเชียงรายนะคะ โอ้นี่ไง ขึ้นไปแล้วค่ะจากที่รถเปล่าๆเก่งมาก อือหือโอ้หนูเอามันตักช่วยอีกไป จุดตรงนี้ก็ ฮะ พี่บุ๋มปนัดดาเหรอ
ใช่รถองค์กรของเขา
อ๋ออันนี้จะเป็นรถองค์กรขององค์กรทำการดีของพี่บุ๋มปนัดดา นี่ไงองค์กรทำดีเราเห็นรถเขาแล้ว โอ้นี่อันน้องแป้งเห็นนะ นี่ไง โอ้ย รถองค์กรทำความดีค่ะ เฮ้ยนี่ก็หนักมากเลย โอ้โห คือบ้านเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนบ้านร้างไปโดยแบบในกระพริบตาเลยอะ โอ้อันนี้ไม่เหลืออะไรเลยค่ะดูกระด้งปลิวมายังไงคะเนี่ย โอ้อันนี้ต้องรอรถมาเคลียร์อย่างเดียวอะ แรงคนไม่ไหวแน่นอนมีเป็นลมอะ คือมันกลายเป็นเหมือนบ้านร้างไปแล้วเนาะ แต่ก็ถ้าเก็บกวาดได้ฟื้นฟูได้เร็วก็น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ ไป ไปแล้วค่ะ พอน้ำมาแล้วนะคะทุกคนแดดก็คือแรงมากๆเลยอ่ะโอ้โห ดูบ้านนี่ต้องเอาเชือกคาดไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่รถเล็ก นี่พี่ทหารก็น่าจะต้องพักเที่ยงแล้วค่ะเพราะว่า เที่ยงแล้วนะคะ จุดตรงนี้หนักมากโอ้โห โอ้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ได้ไงที่เขามาช่วยแล้วก็ออกไปบนหลังคา นี่ไงต้องเจาะหลังคาแล้วก็ช่วยนะคะ โอ้ยรถตักแบบนี้ก็มีเหรอคะ คือมีทุกรูปแบบเลยอ่ะคือแบบบางรถบางรถเนี่ย น้องแป้งไม่เคยเห็นก็มีด้วยนะเนี่ย โอ้โห โอ้บ้านนี้ขายฝางประทีปเพราะว่าออกพรรษาแล้วต้องจุดเทียนอย่างเงี้ยค่ะ ออกไม่ได้แน่เลย โอ้ดูอันเนี้ยสะพานตรงเนี้ยท่อตรงนี้มัน มันจะขาดแล้วด้วยนะ มันลื่น อ๋อไปได้ไปได้พี่ทหารจะบอก อ๋อ โอ้อันนี้ ดูประตูเลื่อนขึ้นก่อนสิพังเลยอ่ะพังหมดเลย อันนี้จะเป็นเกาะทรายชุมชนเกาะทรายที่หนักที่สุดเลยนะคะทุกคนนี่ซอยสี่ทับสองค่ะ ชุมชนเกาะทราย เกาะทรายซอยเก้านะคะ เครื่องไฟฟ้านี่เสียหมดเลยนะ
บ้านเขา
อือฮึ
เออของพี่บุ๋ม
องค์กรทำความดี องค์กรทำดีนะคะ รถพี่บุ๋มปนัดดาที่ส่งมาช่วย ทีมทีมเป็นทีมค่ะ อุ้ยน้ำบ่อใช่ไหม
บ้านไม้
บ้านไม้เก่าแก่ก็ยังมี ดีที่ยังอยู่อยู่นะนั่นน่ะ ดูอันนี้ดิ มันไปก่อเป็นหนาเป็นแขนมือเลยอ่ะ น้ำยังไหลอยู่เลย โอ้โห หนักมาก ยังไม่มีร่องรอยที่ใครไปเคลียร์เลย กำแพงนี่พังหมดเลย โอ้นี่ดินเข้ามามาถมให้แบบหนาเป็นชั้นแล้วนะเนี่ย ตรงนี้นี่พังเลย ไม่ได้ต้องทำความสะอาดซักผ้านะคะ กองทัพไทย โอ้โห นี่ขี้โคลนยังอันนี้อยู่เลย ยังเป็นกองอยู่เลยค่ะ โอ้นุ่นก่อทรายน่าจะไปได้อยู่ โอ้ยนี่ไงรถพี่บุ๋มขอบคุณองค์กรทำดี ขอบคุณบุ๋มปนัดดาที่ได้ช่วยนะคะ อ๋อแปดเจ็ดศูนย์เก้า น้องแป้งค่ะ <laughs> โอ้อันนี้หนักมากดูประตูดิ รับเหมาก่อสร้างฮะ หุยอันนี้ตรงศาลานี่เลยหนักมากเลยนะคะ คือตอนนั้นน่ะ คือแบบรถมันล้มตรงนี้ใช่ไหมเจ็ตสกีมันล้มไง ตอนนั้นน่ะ คือตรงเนี้ยน้ำมันทะลักเข้ามาแรงๆจนเจ็ตสกีล้มเลยอ่ะ จุดตรงนี้เลย ตรงศาลานี่เลย โอ้ ตรงนี้แหละนะคะ ที่น้องแป้งเห็นตามข่าวนะคะ โอ้ รถตักรถขนนะคะ ดู อื้อฮือ ในซอยนี้หนักมาก แต่ว่าท้องถนนเนี่ยดี ดีมากแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น ร้านค้านะคะ เป็นห้องแถวอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย ข้างหน้าไปไม่ได้แน่เลย โอ้ อันนี้ก็หนักมากค่ะ ทุกคนดูจักรยานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ยังกองไว้อยู่แบบนี้เลยอะ อุ๊ย รถ ไปได้ไหม ไม่ได้ ไปไม่ได้ คือในซอยที่น้องแป้งได้ไปถ่ายมานะคะ ก็จะเป็นจุดที่หนักมากๆเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ เร่งฟื้นฟูอยู่นะคะ จะเป็นชุมชนเกาะทรายไม้ลุงขุนนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็ออกมาถนนใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้น้องแป้งได้อัปเดตหลังน้ำท่วมประมาณเดือนครึ่งแล้วนะคะ เป็นยังไงก็คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจพี่ๆน้องๆทุกคนจงเข้มแข็งแล้วก็สู้ๆนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็ขอลาเอาไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันพาสหน้าครับ สวัสดีค่ะ